อื้อหือ แซ่บ ว้า พวก ได้ยินเสียงบ่ค่ะพี่น้อง อื้อหือ เม็ดน้อยๆรีบๆ อื้อหือ หมดนี่ห้าร้อยค่ะทุกคนสองถาด ถาดนี้สามร้อยถาดที่จริงถาดนี้สองร้อยห้าสิบ แต่แกลดให้สองถาดห้าร้อยพ่อซื้อได้นี่ ถ้าพูดถึงเป็นเนื้อ เนื้อเลยบ่ต้องได้ว่าไปเสี่ยงอันแกะ แกะอันนั้นนะแกะเปลือก ว้าว น่ากิน สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อตะกี้ไปกินข้าว อยู่ศรีสะเกษนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะคะ พี่น้องคะร้านนั้นกับเขาเพิ่นน้องสาวเพิ่นมีอั่น สวนหมากทุเรียนภูเขาไฟเราเว้าเนาะเห็นเป็นตาสะออนตาสะออนเพิ่นเลยน้องเลยมาฝากขายมันเหลือบ่กี่แพ็คเองค่ะพี่น้อง เราเลยลดให้สองถาดนี่ปกติถาดนี้มันสามร้อยเนี่ย ถาดนี้สองร้อยห้าสิบ มันสิเป็นห้าร้อยห้าสิบบ่บัดนี้เราเลยลดให้สองถาดนี้ห้าร้อยเนื้อเนื้อเลยนะคะ ทุกคนเป็นทุเรียนภูเขาไฟค่ะ ทุกคนค่ะ หอม เขาบอกว่าทุเรียนภูเขาไฟอร่อยนะ <laughs> ก็เลย ซื้อซะหิวอยากอะนะแต่ว่าแบบกินโลดเพิ่นว่าแล้วก็สิลองซิมเบิ่งนำแล้วเนาะค่ะเนาะว่าทุเรียนภูเขาไฟนี่ ของเขามันอร่อยขนาดไหน อันแพ็คนี้สามร้อย เนื้อเนื้อเลย ทุเรียนแก่ๆเราบอกตำตำมันตำมันเป็นบ่ตาไว้ <laughs> โอ้ย เมื่อวาน บ้านน้องสาวเพิ่นปลูก เพิ่นบ้านเป็น กินแล้วเพิ่นถิ่มในไปเฮ็ดจั่งใดก็เกิดว่าซ่านบ้านเพิ่นเอาเอาเม็ดนี้เนาะเม็ดนี้เหมือนจะสุกยายติ๊กสิเป็นคนมักที่แบบว่าสุกพอดีกินนะคะ พี่น้อง เนื้อใกล้ฉีกยายติ๊กบ่ค่อยมักยายติ๊กเอาแบบสุกพอดีกินบ้าดโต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  อือหืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว นี่ มีกลิ่นหอม อือหือ แซ่บ มันหวาน หวานมันนำมาเลย <coughs> โอ้ถือแก้ข่อยเลย กลิ่นเขาจะไม่ฉุนมากนะพี่น้องอ่าทุเรียนภูเขาไฟกินบ่แห้งเลย กินหอมอ่อนๆ <laughs> อืม เม็ดรีบๆถือตาไว้อยู่ในใน <laughs> เห็นไหม เห็นเม็ดมันบ่ค่ะพี่น้อง
เอาฉีกออกให้พี่น้องเบิ่งฉีกลงดู
อืมขนาด
เอามีดกรีดกลางมีดก่อน
เดี๋ยว ขนาดกันแล้วได้นี่ก่อนเนี่ย อ่ะ
อืม
ลองเนาะ อย่างนี้เหรอ
เออ ข้างในมันน่ะ
ว้าว เม็ดนี่ลีบนิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายติ๊กฉีกฉีกให้เบิ่ง อืม หอม หวาน มัน มันนำ หวานกันนำ <laughs> ดูค่ะทุกคนแซ่บ อืม คุ้ม อืม มาเฮ้ยติ๊กสิ เอาเม็ดนี้นะ ยายติ๊กสิปาดให้พ่อใหญ่อ้อยเบิ่ง ปาดให้พ่อใหญ่อ้อยกิน อืม กินเม็ดหน่อยๆ เดียวๆก่อน แทนที่สิปาดเม็ดใหญ่ๆ พี่น้องได้รับชมมาเต็ม อืม พี่น้องขา อืม พี่น้องดูสิ เม็ดลีบนิดเดียว โอเค เอาให้ตาอ้อยลองชิมดู
เขาเบิ่งสิ
อืม ผู้ใดว่าทุเรียนภูเขาไฟบ่แซ่บแซ่บ
เขาเบิ่งทุเรียนบ่ได้เบิ่งหน้า
แซ่บบ่หวานนำเลยเนาะหวานมันนำ อืม อร่อยอ่ะ คุ้มค่า
หวาน
พี่น้องคะคุ้มคุ้ม ใครก็ซื้อเลขอยู่ดอก <laughs> แพงหลายซื้อกินโลดเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ <laughs> นี่ของพี่น้องของยายติ๊ก อุ้ย อืม อร่อยค่ะทุกคนคุ้มอยู่ คุ้มมากเลยแหละ อืม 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 ได้กินหมากทุเรียนแซ่บๆหวานๆสิ บ่เสียดายเงินพี่น้องคุ้มอยู่ ซื้อกินโลดเนาะ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆก็ได้ <laughs> แล่นงานเมื่อยๆเออ โอ้แซ่บพี่น้อง อืม เม็ดน้อยๆว่าติตาไว้เม็ดลีบๆ หวานเนาะ หวานนำ
เนื้อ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 
หวานมันพี่น้องเอ้ยแซ่บ อืม เราออกมาเมื่อวาน น้องสาว เพิ่นมีสวนทุเรียน ภูเขาไฟ เราเลยเอามาขายซอยน้อง ขายดีดี เหลือใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยว พี่น้องเทิงสตาร์ทรถไว้ได้เดิน แบตหมด แวะไปกินข้าว ก็เลยไปเห็นหมากทุเรียนป๊าดคุ้มพี่น้องขา แซ่บแซ่บหวานหวาน เอาคลิปนี้ก็ มากินทุเรียนนำกันค่ะพี่น้องทุเรียนภูเขาไฟนะคะทุกคน <laughs> แม่ค้าก็ลดให้ ก็ถือว่าคุ้มค่ะพี่น้องค่ะเนาะแซ่บโอ้ยคิดฮอดอีพ่ออีแม่เด้เนาะ เรามากินกับข้าว ทุเรียนภูเขาไฟจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะทุกคน เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุคนที่เข้ามาให้กำลังใจ ช่องยายติ๊กกับตาอ๋อย Family นะคะ ทุกคนค่ะ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ อืม เอากีบ กีบพี่น้อง ว้าย ว้า ว้า ได้ยินเสียงบ่ค่ะพี่น้อง อื้อหือ เม็ดน้อยๆรีบๆ อืม มันแซ่บหวานพี่น้องคะ กินยังไงกับว่า อันนี้เลยบ่เบื่อเลยพี่น้อง แซ่บ อืม อืม ดูเม็ดสิ เม็ด เม็ดน้อยๆนิดเดียวเอา แค่นี้นะ อืม เม็ดแค่นี้ ดูสิ อืม เป็นน้อยๆเนื้อมันๆแซ่บๆ <laughs> แซ่บ โอเคค่ะ